สวัสดีครับช่องชอช้างมิวสิก official ช้างสามเฟสคือเก่าครับมื้อนี้กับ อี พี แรกของมื้อนี้ครับ นี่ครับกล่องออยเอเงะนั่นบ่ เบสมิวสิก ชัยภูมิครับผมมันบ่ครับผมบ่ได้ดิ
บาดมันแก้บ่ได้
เจ้
ไว้แก้เมื่อกี้มันแก้บ่ได้มันเป็นตำรวจ
เรียนเบสมิวสิกชัยภูมิครับผมครับ
มันแต่แต่มันขึ้นแต่ในอัน ข้อความเด้
อืม
แต่ว่าในหน้าเว็บบ่ขึ้น
ครับเตรียมเตรียมกล่องไฟฟ้าขึ้นรถครับอาน่าชุดนี้ก็ขึ้นแล้วชุดนี้ขึ้นแล้วครับไปเตรียมขึ้นแล้ว ไปติดตั้งแล้วเรียบร้อยติดตั้งกล่องติดตั้งตู้มอนิเตอร์หาจุด ตั้งมอนิเตอร์พร้อมแล้วอึง
ครับ
บัดนี้ก็อีได้ พอตั้ง อย่างทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็อีได้เดินสาย สร้างออกก็กำลังอีก ลูกพี่ออกก็กำลังอีติด เสียงแหลมครับหาตำแหน่งเสียงแหลม เขาบอกตำแหน่งไปแล้ว <coughs> นี่ครับ พี่ออนี่ครับตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะ กลางแท่นวะ
กลาง
กลางแบบขอบๆว่าเอาเด้อ
กลางปีกลางปี
นี่ครับ ติดตั้งเสียงแหลม แล้วก็ติดได้ล็อกเหล็กล็อกอย่างโอ้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง <coughs> แต่ละกันบ่แม่นว่าสิ <coughs> บ่แม่นว่าสิ ติดตั้งแค่มือสองมือได้เด้เนาะมันหลายอย่างเด้เนาะ
ครับ
ส่วนที่ได้เทียละอย่างเนี่ยใช้คนหลายก็จริงแต่ว่า มันก็หลายขั้นตอนเด้ครับบ่แม่นว่าเฮ็ดต้องช่วงเพื่อเวลาให้ ให้มาขึ้นระบบ หลายมือเติบ ขึ้นระบบแล้วเราก็ที่ต้องได้ไป เอ่อเช็คซาวเช็คนั่นเช็คนี่โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างครับหลายหลายแนวส่วนอีได้มาเป็นรถแต่ละคันนี่ยากเติบอยู่เด้ ส่วนอีได้ระบบเสียงมาแต่ละคันยากเติบอยู่ครับเฮ็ดยากพอสมควรสำหรับผู้อื่นเขาก็เฮ็ดง่ายอยู่ล่ะผู้ผู้เขาเก่งอ่ะ มันบอกเอิ้ง
ครับ
ผู้เขาเก่งเขาเฮ็ดง่ายแล้วมันบอกแต่เขาบ่เก่งที่เขาก็
ว่าผมเฮ็ดผมก็ลงลง ลงหน้าลงหลังอยู่เลย
อืม นี่แหละ
ทาง
มันก็
งานเฉพาะทาง
งานเฉพาะทาง
จะได้แล้ว
ให้ให้เวทมิวสิกมาตั้งกองให้เขาผู้เชี่ยวชาญในการ ตั้งกอง ว่ามันต้อง มีตัวช่วยด้วยนั่นบ่
ครับ
เฮ้ยทำเจ้าไม่ให้อย่างเฮ้ยทำเจ้ามาอย่างทุกมือแท้ๆนี้
บ่ได้มาเจ้
ไว้มาเที่ยวไหนเมื่อวานนี่ยกมาอยู่อ่ะ
เจ้
อ้าวมีสายรายงานครับ สายรายงานอยู่ อ่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวว่ามันลืมเหรอ
พบกับ
ผมถือกล้องจนผมถือกล้องจนแขนขาแขนปวดแขนหมดเลย
ช่อง ชอช้างมิวสิก official ครับช้างสามเฟส
คลิปตาผม
ช้างตาแดง
ของแท้เราต้องคลิปตาผม
<laughs> ช้างตู้ซิ่ง ช้างเจเนเรเตอร์ครับ
จำได้ปะเนี่ย
อืม
ที่จะบอกมาบอกผมคือกันจักมือนี่
ฮะ คือกันซื้อมือแล้วมือนี่แล้วว่าคือมัว
เออ เออ
กำลังตกใจอยู่ <laughs>
อืม เนี่ย
วันนี้ขอเสนอ เอ็น เอ็น รถแห่เสียงหกนกพงศกรครับพี่น้อง
นี่อย่างเอ็นเอ็นมันคืออย่างเอ็นเอ็น หนังการ์ตูนเดิมสมัยตะกี้ติ
การ์ตูนเนาะเออแอนิเมชันฉากเนาะก่อนออกแขกคือจังหมอลำนะเต้เน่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 เนาะเป่าแซกเป่าเซนซะเนาะคีย์บอร์ดออกมาซะเนาะ
เจ้ เย่
ยังเปิด
อืม
ยังเปิดคลิปแล้วเนี่ย
ชุดเพชรก็เหลี่ยมมูมูเนาะ
อืม
เอาก็ยังเปิดคลิปแล้วเนี่ย
ฮะ
แต่แต่เดี๋ยวนะเออเพราะนี่เปิดคลิปแล้วนะ
โอ้คือจังเจ้าเปิดหัวเด้ สิบแปดป
อ่าสิบแปดปี
ีที่ไทยเฮาเนี่ย
อันนั้นก็ต้องเปิดมา
อืมต้องเปิดหัวด้วยต้องมีเปิดหัวด้วยไตเติ้ลเนาะ ครับ หากำลังหา ลูกพี่ออกำลังหาตำแหน่งเพื่อองศาบอกองศาไปแล้วครับบอกองศาไปแล้วใส่ ได้ปะ มันโค้งท่อกันบ่อ๋อ มันโค้งท่อกันบ่น่ะอันนี้กับอันนั้นน่ะ เออเออเอาเอาเฮ็ดคนละเทียคนละสร้างอ่ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้หนากว่านี่งอนงอกกันได้เนี่ย
อันนั้นหนักกว่า
นั่น
อันนั้นหนักกว่า
เอาเขาจะบ่ได้เอาอันนี้ไปเนี่ยคือบ่อันมันเหลียหลายอยู่คือบ่ไปใส่ซะน่ะ
โอ้แต่ซ้ำกันแล้วล่ะเด็กคือกันอ่ะ
นะ งั้น เหล็กเหล็กมองมองหนากว่ากันเนี่ยก็บ่ได้เด้เนี่ยเหล็กตัวใหญ่กว่ากันนี่ก็บ่ได้เด้เนี่ย เอาอันนั้นก็ได้ด้วย เอาโค้งโค้งที่เฮ็ดพร้อมกันกับตัวเนี่ยที่ยังบ่ทันได้ใส่ปากมีอยู่เด้ อู้อยู่นั่นเด้ นั่นน่ะแสงยุดออกมานั่นน่ะเห็นบ่นั่น นั่นน่ะ
ได้ยินเสียงคุยกันนะ
โอ้อันนี้มันเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วโอ้ยตายแล
คุยกันแหงโพ้
ว
ด
ตายแล้วตายแล้ว
ว่ากันไม่ค่อยก็บ่ได้เว้ยได้ยินฮอดพุ่นเนาะเลยเอามาให้
เออดีที่มีมันค่อยของแท้เนาะเอาใส่ดู อ๋อหัวบ่คือดอกนะ เออ ขยับหน้ามันออกมาเอา
ได้ปะ
บ่รู้แล้ววัดเบิ่งเอาทั่ว
เดี๋ยวมามามาข้างล่างกันมาข้างล่าง
น่าจะได้อยู่ อ่า อาจำนั่นแหมได้บ่ ได้บ่
ได้ครับ
เออได้เอาได้โอ้ฟุกไปฟุกไปฟุกไป
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันยังบ่มีแนวขัน
นะ
มันมีแนวขันเสียของท่าน
นี่
นี่โน่น ผมไม่ได้ขันด้วยผมเอาตั้งไว้ผมตั้ง เดโมเดโม
เขาเขายังสิบ่ไหมเขายังสิบ่
ไม่รู้แล้ว
เขาใส่สียังสิบ่
ปกติแล้วเขาไม่ค่อยใส่นะครับเพราะว่า
นะ ถึงไทย
นี่ครับ เอฟ ซี ตัวแท้ให้พี่น้องเบิ่งอีกพูดอ่ะมื้อนี้แข่งขันอย่างขนาดพูดอ่ะเป็นตาคักอีหลีคักอีหลีดอยพี่น้องพูดน่ะป๊าดคักอีหลี ขึงขังเด้อไอ้ไหนก็ลองเพลงมาไหนก็เอาไม่ดูเอาไปดู เดี๋ยวนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ ฮะของแท้บ่ เออ
นี่ช่วยด้วย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยเด้อ
โอ้ช่วยด้วยเจ้าอีช่วยด้วยเนี่ย
เออ เอาบ่ บ่มีบ่มีอัน ไอ้ มันบ่มาก็เหงาเด้แต่ละมื้อน่ะบ่มีคนกวนน่ะ พ่อใหญ่ถามเจ้าเจ้ามาหยังเจ้ามาหยังมื้อน่ะเจ้ามาหยัง
ผมมา
เจ้าบอกพี่น้องด้วยเจ้ามาหยัง
ผมมาเฮ็ดคลิปครับ
เนี่ยคลิปอยู่ใดคลิปบ่เห็นมีคลิปจากคลิปเลย
คือจัง เฮายามฝนตกยามแล้งเฮาต้องไปเบิ่งนาเด้
อืม
น้ำท่วมบ่น้อคูคะนาขาดบ่น้อคือจังกันกับพวกโลกโซเชียลนะครับต้องถ่ายลงคลิปลงหยัง
อืมอืม
อันนี้คือเขาเอิ้นว่า ครีเอเตอร์มือใหม่เนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไปเว้ามั่วๆไป
อืม
เขาสิซังก็สร้างมันเถอะเขาสิถูกใจก็ดีไป
อืม
ติดตามก็ดีไปครับ
อืม
เว้าไปนั่นแหละมาเล่นนำเพิ่นนั่นแหละครับเปิดโลกวิสัยทัศน์โลกทัศน์แนวใหม่
เบ้า
ถ้ามื้อหน้ามาดุน
โลกทัศน์
ฝนตกดีๆหรือว่าอากาศดีๆอัน มันรถมันชี้สากกันแล้วมันออกล้ออีกนะเพิ่มล้อไปอีกกลายอันเป็นเวอร์ชันใหม่ไปอีกทีนะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม
โอ
พอดีคุ้ยกับเพิ่นรู้เรื่องแน่พี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวคุยเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเป็นคนตกเทรนนะเนี่ย
โอ้ โห
เฮ้ย
มาตรฐาน
ปากกระเดียดแต่ละมื้อเลย
อืม นี่ครับ เรื่องบรรยากาศเดี๋ยวอีกจักหน่อยพอจะทำมานอนเออนั่งมานั่งอยู่นี่ที่พากันไปเอาก้านกล้วยมาอีกมาขึ้นระบบ เป้าเอาก้านกล้วยขึ้นมาขึ้นระบบ นะเอ่อสร้างกับมีอยู่กับที่แบ่งกันเฮ็ดหน้าที่กันเฮ็ดกันครับ ขึ้นระบบก้านกล้วยแล้วแล้ว ก็สิต่อเฮ็ดโครงรถ คันสิบสองล้อครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ ถึงได้ขนดินขนหินครับขนหินเข้าไปเฮ็ดออฟฟิศไปยกระดับขึ้นให้มันสูงขึ้นไว้เพราะว่า หนีน้ำหนีน้ำน้ำท่วม จักอีท่วมจักอีบ่ท่วมดอกให้เฮ็ดไว้สูงๆไว้จักหน่อย เพราะว่าชั้นชั้นสองชั้นข้างบนน่ะแล้วแล้ว อืม นั่นตัวพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ที่ได้ไปรีวิวอยู่ในอูประวิตรให้พี่น้องได้เบิ่งกันจักหน่อยก็ได้เดินทางแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เก่า ฝากช่อง ฝากช่องพ่อไงฉากช่องดู ฝากช่อง
ช่องไผล่ะ
เอา ช่องเจ้าแล้วช่องอย่างผมบ่รู้น้ำเจ้าแล้ว
บอ เดี๋ยวอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด ฝากช่องชอช้างมิวสิก Official สำนักงาน
หมอแม่นช่องเจ้าไหม
เอาไล่ไปให้หมดก็ไม่นะมันเป็นขั้นตอนขั้นตอนแล้วเนาะ
โอ้เตี๋ยเอามาเอามาไม่เอามาเอามาโอ้รัดขั้นตอนอีกแล้ว
อันนี้สอนเนี่ยอันนี้อันนี้สอน
ฝากช่อง
สอน
ชอช้างมิวสิก Official ช้างสามเฟสช้างออดิโอซิสเต็มครับ ช้างตาแดงช้างตัวซิ่งช้างเจเนเรเตอร์แล้วก็
โอ้
แหกหมัน channel นะไม่ได้พี่น้องเด้อ
เฮกแหวนเส้นแน
รักน้อยๆแต่ขอให้รัก
ว
ซ้ำซื้อเขาหมด
นานๆโอเคซ้ำผู้ใดแล้วผู้ใดไปขอน้ำกิน
เอาคนไอ้แบบคนว่าซื้อมือเนี่ยเขาก็บอกคลิปโจเลย
เออ เอาว่ากันไปครับเพื่อน้องหัวม้วนกันไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ